โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกมนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันในที่ชั้นที่ 26 นั่นเอง โอเค เราไปเลยกันเลย โอเค ก็มาอยู่กับชั้นที่ 26 ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ สำหรับในด่านนี้ก็จะเจอพวก Angel เป็นหลักนั่นเองฮะ จัดเซตมาเรียบร้อยแล้ว มีจิสโซ คางูระ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งโมโมทาโร่ <laughs> โมโมทาโร่ก็คือตัวที่ถือพัดนั่นเองนะฮะ โอเค ก็ สำหรับเจ้าพวกนี้ก็ใช้เงินไม่มากนั่นเองนะครับ เป็น super rare ที่ ใช้แค่ร่างแรกก็โอเคละ ใช้ได้ละ ก็ โอเค ผมว่าน่าจะยื้อได้อยู่นะ ใช้ คากุระ คากุยะ คากุยะ ก็ใช้ slow แล้วก็โมทาโร่ก็ใช้แช่แข็งนั่นเองนะฮะ มีกองหน้าเป็นราเมนและส่ง ultra rare ลงมาแล้ว ตอนนี้ ยังไม่พร้อมเลยเพราะว่า ชินเกนยังไม่ลงมาเลย เงินเรายังไม่ถึง สงสัยต้องเปลี่ยนแผนเราเอา พวกจิโซ คางูยะ แล้วก็โมทาโร่มาช่วยสกัดก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้ดูท่าไม่น่าไหว และโอ้โห เอาตาแลโตไปแล้ว โอเค หวังว่าจะต้านอยู่นะ เพราะว่า เราไม่มี ตัวโหดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ ตัวที่ใช้เงินเยอะๆ ก็มีอัลตร้าแลนด์กับ ชินเกน 2 ตัว แต่ว่า โมทาโร่นี่ทำดีมาก แช่แข็ง ดีไวไซโคนนี่ก็แรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ตีมันก็เท่านั้นอ่ะ โอเค น่าจะเรียบร้อย เฮ้ย มันแตกง่ายขนาดนี้เหรอ และไปที่เรียบร้อยสำหรับ ดีไวไซโคน <laughs> ตายง่ายมาก เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าต้องใช้ ชินเกนมาช่วยนะเนี่ย คิดว่ามันไม่น่ารอดแล้วนะ แต่ว่าจิโซนี่ทำดีมาก ทำ damage ได้โคตรเยอะเลย เอาเรื่อง เฮ้ยยะ สุดยอดไปเลยว่ะ แรงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอเค เหลือแค่ไอ้เจ้าม้าละ และเรียบร้อยไหม ฟันทางซ้าย และ แตกไปเรียบร้อยนั่นเองนะฮะ สำหรับ ด่านนี้ก็ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย เหลือแค่พังฐานละ โอเค แล้วก็มาอยู่ในด่านที่ 27 ชั้นที่ 27 นั่นเองนะฮะ ก็ในด่านนี้ก็จะเป็นพวกซอมบี้เป็นหลักเลย ผมก็เลยเอาป้อมที่ช่วยในการกำจัด ซอมบี้ มันก็จะมีความสามารถในการทำให้ซอมบี้ ออกจากใต้ดินนั่นเอง เวลามันมุดนี่เรายิงเลเซอร์ไปปึ๊บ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 นะ แล้วมันก็จะขึ้นมาจากดินนั่นเองนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็น ตัวหลักเลย เพราะว่าบอสในด่านนี้โคตรเฮี้ยบอกเลยโคตรเฮี้ยโอเคส่งแล้วฮาร์ดลงมา บอสจะไม่ออกมาไอตัวลงศพนี่ไม่ใช่บอสนั่นเองนะฮะ มันเหมือนเป็น mini boss ไม่ใช่นี่เป็นเหมือนกับ mini boss นั่นแหละ ถูกละ ก็เป็น mini boss นั่นเองนะฮะ ส่วนบอสจริงๆนี่ยังไม่ออกมา เก็บตังค์ไว้ก่อน ด่านนี้จำเป็นต้องมีพวก knockback อย่างยิ่งนะฮะ ไม่งั้นบ้านคุณบึ้มแน่นอน ส่ง Subterra Guardian มาละ
Doubt, felt like this is just a must.
ช่วยในการ
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
แช่แข็ง ออกมา ให้หมดพวกซอมบี้
But
เห็นไหมยิงเลเซอร์ไปทีเดียวนี่ซอมบี้ออกมาหมดเลย
ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back.
Lion Heart
Girl, let me
ยิงได้
hold it down, we gon' have a blast.
ตายหมดเลย
'Cause I just wanna know what you all of that.
และ mini boss ก็ถึกเหมือนกันนะตัวนี้โคตรถึกเลยแหละ
What's up? You can have it all. Watch me
และนากิสะลงมาแล้ว ส่งนากิสะลงมา ในสายนี้ก็ช่วยในการ weaken พวกซอมบี้
Always been a
นั่นเองนะฮะ
know that you the one. I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging and go and come
และบอสออกมาแล้ว
now, way
บอกเลยว่าบอสนี่ มันเป็นตัวที่ ตีแรงนะ แต่มันจะไม่ตีแมวเรา มันจะมุดลงไปตีบ้านเรา แต่บ้านเราก็บึ้ม
I can only say
<laughs> บอกเลยบ้านบึ้มแน่นอนถ้าคุณไม่มีพวก knockback โอเค ส่งแอร์ซิกเตอร์เดออกมา ช่วยอย่างดีเลยการ knockback เนี่ย ชอบอย่างยิ่งเลย knockback มันออกไปอย่าให้มันเข้ามาใกล้ฐาน ต้องกำจัดบอส บอสนี่มัน knockback ทุกครั้งนะฮะ ที่เราโจมตี ไม่เกือบทุกครั้งนะกัน โอเค เรียกบอสออกมา นี่บอสกระเด็นออกไปละ ฉีดทีเดียวนี่บอสกระเด็นเลย และมุดลงไป แล้วฮาร์ดโจมตี ยิงไม่โดน <laughs> ไอเจ้า บ็อกเซอร์มัน โอเคและ Subterra Guardian ทำดีมาก แอร์ซิกเตอร์เรลนี่ทำเป็น combo เลยตะกี้ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ห่วง mini boss นะ mini boss นี่ยังจัดการง่ายกว่าไอ้บอสอีก บอสแม่งมันชอบหลบอยู่ใต้ดินตลอดเลย ทำให้ยากต่อการฆ่ามันนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วสิว่าบอส โอ้โห บอสไปอยู่หลังพวก Uber rare หมดเลย ตอนนี้งานน่าจะหนักแล้วฮะ ตอนนี้บ้านเราไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งเลย และฉีด อย่าออก เอ้ย อย่ามด <laughs> อย่าออกเฉย อย่ามดที่ ขึ้นมา เป็นบอสที่เฮี้ยมาก โดน ดีมากเลยที่ตะกี้ knockback โอเค เราดันไปถึงฐานละ แต่ตอนนี้เรามาห่วงบ้านก่อน บ้านเราใกล้จะแตกแล้ว <laughs> บอกเลยว่าบ้านนี่แทบ ถ้าโจมตีครั้งเดียวนี่บ้านบึ้มแน่นอน โอเค ส่งบาล็อกมากันไว้ทันพอดี แต่แม่งก็มดอีกแล้ว และทำให้บาล็อก เดินหนีไปเรียบร้อยแล้ว และขึ้นมายัง ขึ้นมาแล้ว และ เฮ้ย เกือบ สัมเทล่าการเดียน โอเค ช่วยโจมตี ช่วยยื้อเวลาไปได้หน่อย และเสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะฮะ สำหรับด่านนี้ เป็นด่านที่ปวดหัวกับบอสมากเลยนั่นเองนะฮะ และมาถึงด่านที่ 28 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด่านนี้เราจะเจอแต่มิทิล ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาตัวที่มี skill cri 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 มานั่นเองนะฮะ <laughs> critical และส่ง แคสทาซอรัสไป บอกได้เลยว่า ถ้าไม่มี cri นี่ไอ้เจ้า แรดตัวตะกี้เนี่ย คุณจะ กำจัดได้ยากมาก <laughs> ลิ้นพันอีกแล้ว และบอสออกมาแล้ว เป็นแมวน้ำเหล็กนั่นเองนะฮะ สำหรับด่านนี้ บอกได้เลยว่าเป็นอีกด่านหนึ่ง ถ้าคุณไม่มีตัวที่ทำ critical ดีๆ อย่างพาราดิน แคทนี่คุณรับรองเลย ชนะด่านนี้ได้ยาก ส่งซากุระแล้วก็พาราดินแคทลงมา โอเค ซากุระนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดีเลยนะ ทั้ง slow แล้วก็ weaken ศัตรูได้ และโอ้โห cri เต็มหน้าไปเลยฮะ ตะกี้ และ <laughs> ดูดิ ดูดิ cri ทีเดียวนี่หายหวบเลย โอ้ หน้าสั่นเลย <laughs> หน้าสั่นเลย โอ้โห เราก็หน้าสั่นเช่นกันนะฮะ บอกได้เลย อือฮะ ไอแมวที่อยู่ด้านหลังพวกมิทิวนี่ น่ารำคาญมากเลยฮะ เพราะว่ามันตีไกล สงสัยต้องเปลี่ยนแผนละ เราเอา พวกตีไกลมาช่วย ฆ่าพวกนี้ดีกว่า ฆ่าแมวก่อน แล้วค่อยไปฆ่าพวกมิทิวที่หลัง น่า ใช้เมกะโพไดนี่ฆ่าพวกแมวด้านหลังก่อนแล้วเราค่อย ดันทีหลัง ซึ่งตอนนี้บอสของเราก็ตายหมดแล้วไอ้แมวน้ำอ่ะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรละ มีทั้งเมกะโพไดช่วยโจมตีระยะไกลแล้วก็ บาลาแลนแพสซิแลนเอ้ยไม่ใช่ พี่โคแลน มันบาลาแลนมันชื่อของร่างที่สอง ชอบจำสลับกัน พี่โคแลนก็ ช่วยได้ดีอยู่นะ ตอนนี้ผมไม่ส่งพวกโจมตี critical ไปแล้วนะ ยกเว้นซากุระนี่ซากุระถึงจะมี skill critical แต่ว่าโอกาสมันน้อยมาก บอกได้เลยว่า ไม่หวังอะแทบไม่หวังเลยกับเจ้าตัวนี้ แต่ว่า cri ทีออกมานี่ หายทั้งแถบ แน่นอน ตอนนี้ก็เหลือแค่ เจ้าพวกแมวด้านหลังนะฮะที่เป็นอุปสรรค เราต้องใช้เมกะโพไดในการจัดการมันให้หมดก่อนแล้วค่อยกำจัดพวกมิทิว ตอนนี้ก็ยาวๆไป
We gon' burn it down. Burn it down. We gon' burn it down. Burn it down.
I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder.
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
โอเคแล้วแมวด้านหลังตายเป็นหมดเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองฮะ นั่นเอง และส่งพาราดินแคทออกมา ครินะฮะ โอ้โห คริทีนี่หายทั้งแถบอะบอกเลย ดูดิ โอ้โห บอกเลยดันสบายมากเลย มีพาราดินแคทอยู่ด้วยนี่ พาราดินแคทนี่ก็มีอีกฉายาหนึ่งนะฮะ ก็คือ มิทิลคิลเลอร์นั่นเองนะฮะ โคตรเท่ ชื่อโคตรเท่ มิทิลคิลเลอร์ ผู้ฆ่ามิทิลนั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่พังบ้านแล้วฮะ โอเค แล้วก็มาอยู่ชั้นที่ 29 ที่เรียบร้อยแล้ว เกือบ 30 ชั้นแล้วนั่นเองฮะ ชั้นที่ 30 เป็นชั้น ที่ผมยังไม่เคยผ่านเลยนะ บอกเลยว่าผมยังไม่เคยผ่าน วงเล็บนะ วงเล็บถ้าไม่ขี้โกงนะ <laughs> ถ้าบวกตัวต่อตัวกับบอสนี่ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ผ่านอย่างแน่นอน โอเค สำหรับด่านนี้เราก็ เจอสีดำกับสีแดง ส่งไซเบอร์พังไป แล้วก็จิโซนกวาด ช่วยกวาดหน่อย และโคนอสลงมาแล้ว ช่วยหยุดพวกมันหน่อย ยื้อซื้อเวลาให้หน่อย ซื้อเวลา ส่ง โอ้โห และส่งเมกิโดล่ามา เมกิโดล่า ปราบ เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เวล 50 แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ สำหรับเวล 50 ผมก็มีแค่2ตัวนะไอ้เจ้าเมกิโดล่าแล้วก็ บาล็อกแคท นั่นเอง รู้สึกท่าจะไม่ดีแล้ว <laughs> ดันเยอะเกินไป รู้สึกแย่ละ แย่ละ ชิหายแล้ว และเบิ้ม <laughs> บอสออกมาแล้ว และโอ้โห โคนอสไปที่เรียบร้อยแล้ว เมกิโดล่าว่าไง อยู่กับเราหน่อยเพื่อน เจนนี่ ช่วยหน่อย ช่วยที ได้โปรด เมกิโดล่า โอเค ยังรอดอยู่ เจมินี่ ยื้อได้หน่อย แต่ว่าพวก crowd controller เราไปหมดเลย แผงหลังเราไปหมดเลย และยังไง ยังไง เมกิโดล่านอนไปผักไปแล้ว <laughs> เป็นที่เรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วเองครับ สำหรับตอนนี้น่าจะแพ้หรือเปล่า เจมินี่ช่วยหน่อย เอ้ยไม่ใช่เจมินี่ เจนนี่ เจนนี่ช่วยทีช่วยทีได้โปรด ความหวังอยู่ที่เจ้าละ และ ยังไงบอสว่าไงและ <laughs> น่าจะได้รีโอ้และบอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวแรก เหลืออีกตัวหนึ่ง ว่าไง เจนนี่ และเข้ามาอยู่ใน blind spot เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้และโจมตีโดนอยู่และเจนนี่ตาย <laughs> และบาล็อกแคทปิดฉากไปได้สวยมากฮะ ตอนนี้โคนอสเรา recharge เต็มละ ส่งลงมือ จัดการมันโคนอส จัดการได้ไหมเนาะ damage แทบจะไม่มี <laughs> สำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคยังมีจิโซในการช่วยกำจัดพวกคิงคองเผ่า สวรรค์แล้วก็ ตัวสีดำอยู่ และน่าจะที่เรียบร้อยชนะแน่นอน เกือบแล้วไอ้นกแม่งแสบมาก ชนทีนี่โคนอสนี่ กลายเป็นวิญญาณเลย และน่าจะง่ายๆแล้วแหละสำหรับ mini boss ตัวสุดท้าย สุดยอดนั่นเองนะฮะ โอเคเหลือแค่พังบ้านแล้วแหละสำหรับ วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ สำหรับพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดกาชากัน โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม